เมาฉ่ำยำบันเทิง มีเรื่องให้นักสืบโซเชียลต้องฝึกสมองประลองปัญญากันอีกแล้วจ้า เมื่ออดีตบก.นิตยสารชื่อดังออกมาแฉคนยืมเงินแล้วไม่คืน งานนี้หน่อยบุษกรแล้วก็ตั๊กมยุราก็โผล่เข้ามาคอมเมนต์ทันทีทำเอาชาวเน็ตถึงกับร้องเอ๊ะจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะ เรียกว่ามหากาพย์การทวงเงินลูกหนี้ยืมเงินแล้วไม่คืนเกิดขึ้นทุกวงการจริงๆเลยค่ะแถมล่าสุดวงการบันเทิงก็ได้สั่นสะเทือนอีกครั้งเมื่อแจ๊ดพนิชนาถแย้มเพกาอดีตบรรณาธิการนิตยสารเปรียวทนไม่ไหวออกมาโพสต์เดือดเจอคนดังยืมเงินไม่คืนแถมยังโกหกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่าเป็นหนี้ต้องจ่ายยืมเงินต้องคืนหยุดผัดผ่อนหยุดโกหกเท่านั้นยังไม่พอแจ๊ดอดีตบรรณาธิการนิตยสารเปรียวก็จัดหนักอีกหนึ่งแมตช์ฟาดถึงลูกหนี้ที่ชอบเหนียวหนี้ไม่ยอมคืนเงินอีกว่าสิ่งที่เจ็บที่สุดคือเขาเลือกคืนเงินเฉพาะดาราเพราะว่ากลัวโดนแฉ คนไม่ใช่ดาราจะแฉบ้างละพร้อมอีโมจิไฟลุกโชนไปเลยค่ะทำเอาวงการบันเทิงถึงกับร้อนเดือดไม่แพ้อีโมจิรูปไฟลุกโชนเลยทีเดียวเพราะว่ามีเหล่าคนในวงการบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกระหน่ำอาทิตั๊กมยุราซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาแฉดาราดังรุ่นน้องคนหนึ่งแต่ไม่ใช่ปูมัณฑนาได้ยืมเงินเธอแล้วก็ไม่คืนทวงแล้วทวงอีกทวงจนอายแทนก็ยังไม่ได้คืนแถมยังยืมเงินคนทั่ววงการบันเทิงอีกด้วยจนสุดท้ายตั๊กมยุราออกมาแฉปุ๊บก็ได้เงินคืนปั๊บอย่างรวดเร็วได้เข้าไปคอมเมนต์ในใต้โพสต์ของแจ๊ดอดีตบรรณาธิการนิตยสารเปรียวว่าแจ๊ดยังไม่ได้อีกหรอแย่จังด้านแจ๊ดก็เข้ามาตอบกลับทันทีว่ายังค่ะพี่ตั๊กไม่เว้นแม้แต่หน่อยบุษกรซึ่งก่อนหน้านี้เธอเองก็เคยถูกคนดังยืมเงินทวงเกือบปีกว่าจะคืนจนครบพร้อมประกาศลั่นไม่สะดวกช่วยใครแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ในใต้โพสต์ของแจ๊ดอดีตบรรณาธิการนิตยสารเปรียวเช่นเดียวกันว่าพี่แจ๊ดคะเอาใจช่วยค่ะด้านแจ๊ดก็เข้ามาตอบกลับว่าพี่เหนื่อยมากเลยค่ะรวมถึงนักแสดงหนุ่มแอนดรูกอนเซกก็เข้ามาคอมเมนต์เช่นเดียวกันว่ามันโดนสุดๆไปเลยครับพี่แจ๊ดด้านแจ๊ดก็เข้ามาตอบกลับอีกว่ามันเจ็บใจมากค่ะและเพื่อนๆที่ทราบข่าวก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแบบรัวๆว่าเข้าใจเลยพี่แจ๊ดกอดนะคะเป็นกำลังใจให้พี่แจ๊ดขอให้ได้คืนช่วยลุ้นสู้ๆนะพี่ทวงไปเรื่อยๆทวงให้มันอายขอให้ได้คืนไวๆจ้ะเล่นเอาเหล่าคนในวงการบันเทิงแห่เม้นกระหน่ำซะขนาดนี้ทำเอาเหล่าขาเผือกอยู่เฉยไม่ได้แห่ทำการบ้านกันใหญ่ว่าใครกันที่ยืมเงินแจ๊ดอดีตบรรณาธิการนิตยสารเปรียวแล้วไม่คืนแต่เลือกคืนเงินเฉพาะดาราเพราะกลัวโดนแฉจะคือใครกันแน่จนมีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าคนเดิมหรือเปล่าที่เคยยืมเงินคุณตั๊กกับคุณหน่อยด้านหัวหน้าห้องคนเก่งก็ทิ้งคำใบ้ให้เพื่อนๆได้เดาง่ายๆเป็นปริศนาอีกว่า ผลไม้จุดๆๆเมียตัวจริงพี่คลาวทำเอาเพื่อนๆในห้องเรียนถึงบางอ้อร้องอ๋อบอกว่ารู้แล้วการบ้านข้อนี้ตอบถูกกันยกใหญ่ ซึ่งคนที่ยืมเงินแจ๊ดอดีตบรรณาธิการนิตยสารเปรียวแล้วไม่คืนแต่เลือกจะคืนเงินเฉพาะดาราเพราะว่ากลัวโดนแฉจะใช่คนที่ลูกเพจคิดอยู่ในใจหรือไม่งานนี้คงต้องรอให้คุณแจ๊ดออกมา confirm จะแน่ชัดที่สุดค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ